Oh Sunday, oh Monday, oh Tuesday.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับปุ้ยอีกแล้วค่ะกับ Ford A New Journey ค่ะ ประสบการณ์การเดินทางครั้งใหม่ไปกับรถยนต์ Ford นะคะ แล้ววันนี้นะคะปุ้ยก็จะพานะคะลูกค้านะคะมาดูเจ้า Ford Everest ค่ะ ตัวนี้ Bi-Turbo นะคะเป็นตัว Titanium Plus ค่ะ 4WD นะคะ ราคานะคะจะอยู่ที่ 1,799,000 บาทในตัวสีปกตินะคะ นั่นก็คือจะเป็นสีดำสีขาวแล้วก็สีบรอนซ์เงินนะคะ ในส่วนของสีพิเศษที่เป็นสี Deep Crystal Blue นะคะ ตัวนี้ราคาจะเพิ่ม 10,000 บาทค่ะ และพิเศษที่เพิ่มมาใน Gen 2021 นี้นะคะ ก็จะเป็นเจ้ารถสีขาวมุกค่ะ ตัวนี้ราคาเพิ่ม 10,000 บาทเช่นกัน และถ้าลูกค้าที่สนใจนะคะ อยากได้เป็น รถสีขาวมุกนะคะ แล้วก็เป็นตัวเบาะคอนยักนะคะ ตัวนี้ราคาก็จะเพิ่มมา 20,000 บาทค่ะ ราคาจะไปสิ้นสุดอยู่ที่ 1,819,000 บาทนะคะ และเดี๋ยววันนี้นะคะปุ้ยจะพามาชมนะคะ เจ้า Everest Titanium ตัว Gen 2021 ตัวนี้ค่ะ ว่ามีอะไรที่เปลี่ยนแปลงและมีอะไรที่เพิ่มเติมเข้ามาบ้างสำหรับเจ้ารถ SUV ที่มียอดขายสูงที่สุดในตลาดณขณะนี้นะคะ เพราะว่าเนื่องจากระบบความปลอดภัยของเจ้ารถคันนี้นั้นนะคะ เราใส่มาให้มากที่สุดในท้องตลาดตอนนี้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ ระบบเตือนการชนด้านหน้าค่ะ ระบบถอยจอดอัตโนมัติด้านข้างนะคะ ระบบเตือนถีบ Cruise Control นะคะ ระบบ ตัวแจ้งเตือนการถลายออกนอกเลนนะคะ แล้วก็ระบบแจ้งเตือนการขับขี่ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ เจ้ารถคันนี้นะคะ ก็ยังมีระบบช่วยเตือนนะคะ การชนด้านหน้าค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะรวมถึง เตือน คนด้วยนะคะ ที่เป็นตรวจจับคนเดินถนนด้วยนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าในตัวของรถ Everest Bi-Turbo Gen 2021 นะคะ มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างค่ะ แต่ว่าเนื่องจากรถคันนี้นะคะ มีการตกแต่งเข้ามาเพิ่มเติมบ้างแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวปุ้ยจะขอพูดในจุดของเรื่องของความสำคัญต่างๆ แล้วกันนะคะ ให้ดูค่ะ เริ่มจากที่ด้านหน้านะคะ เหมือนเดิมค่ะ อักษรอะคริลิกนะคะคำว่า Everest นะคะ ตัวนี้ที่เป็นสีโครเมียมตัวนี้นะคะ ในปี 2021 ตัวนี้ค่ะ จะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ติดอยู่ที่ฝากระโปรงแบบนี้เลยค่ะ ตัวกระจังหน้านะคะ ในตัวใหม่ตัวนี้ค่ะ เราจะเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าแบบรังผึ้งนะคะ สีก็จะออกเป็นโครเมียมนิดๆค่ะ แต่ว่า ในคันนี้นะคะ ลูกค้านะคะ แต่งเป็นกระจังหน้าที่เป็นแบบม้านะคะ ตัวนี้จะมีไฟ LED 3 ดวงแบบนี้ค่ะ ในตัวม้าเนี่ยแบบไม่มีไฟนะคะ ตัวนี้ค่ะ แล้วก็ด้านหน้านะคะของรถคันนี้ค่ะ ก็จะใส่เป็นชุดสเกิร์ต Victor นะคะ ชุดนี้นะคะก็จะเป็นชุดสี ดำนะคะ ตัดด้วย สีขอบด้านข้างที่เป็นสีดำด้านนะคะ ตัวนี้ก็เลยจะให้อารมณ์ที่มันมีสีที่ตัดกันกับรถสีดำนะคะ ก็คือเพิ่มความสวยงามแล้วก็เพิ่มความหรูหราให้กับรถคันนี้มากขึ้นด้วยค่ะ มาในส่วนของชุดไฟหน้านะคะ ตัวนี้ก็จะมาในชุดของ Bi LED Projector ค่ะ รวมถึงตัว Daytime Running Light นะคะ ระบบไฟวิ่งกลางวันค่ะ และในตัว Bi-Turbo ตัวนี้นะคะ ก็จะมีระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบเปิดปิดไฟสูงอัจฉริยะตัวนี้ค่ะ มีมาให้ด้วยนะคะ ในชุดสเกิร์ต Victor ค่ะ ก็จะเป็นคิ้วล้อนะคะเป็นงานแนบชิ้นงานเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ก็จะมีคิ้วล้อทั้งหมด 4 ด้านนะคะ ตัวนี้นะคะในตัวของ Bi-Turbo เราจะเว้นเซ็นเซอร์หน้าให้เอาไว้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงในเรื่องของเซ็นเซอร์ที่จะไม่ทำงานนะคะ ตัวนี้แม้แต่ติดอุปกรณ์ตกแต่งเข้าไปเนี่ยค่ะ ระบบความปลอดภัยของเรายังทำงานได้ปกติต่อเนื่องเหมือนเดิมค่ะ มาดูที่ภายในกันบ้างค่ะ เดี๋ยวปุ้ยอธิบายภายในคร่าวๆให้ดูกันนิดนึงนะคะ ลูกค้าก็จะเห็นนะคะ ภายในค่ะ ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นเบาะ เป็นตัวเบาะหนังแบบนี้นะคะ เบาะคู่หน้าก็จะเป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ในส่วนของ ตัว scuff plate ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็น scuff plate แบบไฟ LED นะคะ มีมาให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของตัว ด้านหน้านะคะ ก็ จะเป็นชุดหุ้มหนังทั้งหมดเลยนะคะ ว่าไม่ว่าจะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้านะคะ พวงมาลัยหรือว่าหัวเกียร์ ตัวนี้นะคะ เราใช้วัสดุอย่างดีนะคะ หุ้มหนังมีตะเข็บได้สีเทาแบบนี้เลยค่ะ ชุดเกียร์ก็จะเป็นชุดเกียร์แบบ 10 สปีดนะคะ ตัวนี้มาให้ครบเลยค่ะ มาดูที่เบาะด้านหลังกันบ้างค่ะ ภายในห้องโดยสารขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เบาะด้านหลังแถวที่2ค่ะ เราสามารถนะคะ ถ้ากรณีที่คนนั่งด้านหลังนะคะ เท้ายาวนะคะ ตัวนี้เราสามารถจะขยับเบาะด้านหลังนะคะด้านแถวที่2มาได้ค่ะ และในส่วนของคอนโซลแอร์นะคะ ที่ลูกค้าเห็นนะคะ ตัวนี้คอนโซลแอร์ของเราจะสามารถปรับอุณหภูมิได้ จากแถวที่2เลยนะคะ ตัวนี้เราจะไม่ใช้ลม จากแอร์ด้านหน้านะคะ มาเป่าให้ถึงแถวที่2แล้วก็แถวที่3 ตัวคอนโซลแอร์ตัวนี้จะแยกอิสระเลยค่ะ คนที่นั่งแถวที่2เนี่ยนะคะ สามารถปรับอุณหภูมิแอร์ได้ตามใจชอบเลยค่ะ มาดูเบาะโดยสารแถวที่3กันบ้างนะคะ ในตัวห้องโดยสารแถวที่ 3 ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเบาะพับไฟฟ้านะคะ อัตโนมัติเลยค่ะ ตัวนี้ห้องโดยสารนะคะ สามารถพับเรียบได้เลยค่ะ แบบ 60-40 นะคะ ในกรณีที่ลูกค้านะคะใช้ ใส่ของแบบขนาดใหญ่ค่ะ เราก็สามารถปรับได้ค่ะ เดี๋ยวมาดูการทำงานของการปรับเบาะไฟฟ้าแถวที่ 3 ค่ะ เพียงแค่คุณแตะมือนะคะ แล้วก็กดปุ่มสัมผัสแบบนี้ลงไปนะคะ ตัวเบาะ ซ้ายและขวานะคะ ก็จะทำงานขึ้นมาให้แบบนี้เลยค่ะ ถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ซึ่งของเรานะคะเป็นเจ้าเดียวในตลาดค่ะ ที่ทำในตัวเบาะ ไฟฟ้าพับในแถวที่ 3 แบบนี้ค่ะ และขณะเดียวกันนะคะ ตัวฝากระโปรงหลังตัวนี้ค่ะ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะปรับตั้งระดับได้นะคะ ถ้าผู้หญิงบางคนนะคะ ตัวเล็กๆ แล้วก็ต้องใช้ของตัว ใส่ของหรืออะไรอย่างนี้นะคะ ในตัวนี้นะคะ ลูกค้าสามารถที่จะปรับระดับตัวนี้ได้ค่ะ ว่าจะให้มันอยู่ในระดับไหนนะคะ ตั้งระดับตัวเปิดปิดฝากระโปรงท้ายตัวนี้ได้ค่ะ ตัวชุดสเกิร์ต ด้านท้ายนะคะก็จะเห็นนะคะเป็นท่อหลอกท่อคู่แบบนี้ค่ะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำด้านแบบนี้นะคะ ความเนี้ยบของชุดสเกิร์ต Victor เนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะคะ เป็นที่นิยมในการใส่รถคันนี้มากๆเลย จะเห็นว่าในหลายๆคันที่ปุ้ยรีวิวไปนะคะ ก็จะใส่เป็นชุดสเกิร์ต Victor เป็นส่วนมากเลยล่ะค่ะ เอาละค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ปุ้ยก็พามารู้จักกับเจ้า Ford Everest Bi-Turbo ตัวนี้กันแล้วนะคะ พร้อมกับการตกแต่งแล้วก็ความปลอดภัยในตัวรถนะคะ แล้วก็ สมรรถนะของตัวรถเองนะคะ ที่ ว่ารถคันนี้นะคะมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็ทำอะไรได้บ้างค่ะ สำหรับแคมเปญดีๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะ ปุ้ยก็มีนำเสนอให้ในทุกรุ่นของรุ่น Everest เลยค่ะ และพิเศษมากๆเลยนะคะ ใน Ford Everest รุ่นนี้ค่ะ ในช่วงปลายปีแบบนี้นะคะ ถึงจะเป็นรถที่เพิ่ง Minor Change มาก็ตามค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็มีแคมเปญนะคะ ดอกเบี้ยต่ำนะคะ 0% นะคะ หรือว่าจะเป็นชุดแต่งแบบเต็มนะคะ Full Option Set นะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Skirt Victor นะคะ ชุดล้อแม็กนะคะ ชุดไฟ GLC Style นะคะ ชุดไฟมาแต่งพร้อม Daylight Daytime Running Light นะคะ ชุดพรม 9D ตัวนี้เราใส่ให้แบบเต็มๆเลยค่ะ ให้ลูกค้าเข้ามาสอบถามโปรโมชั่น แล้วก็คุยรายละเอียดกับปุ้ยก่อนได้นะคะ ในช่องทางการติดต่อตามนี้เลยค่ะ วันนี้ปุ้ยไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยววันหน้าเนี่ยค่ะ ปุ้ยจะพามาชมรถฟอร์ดรุ่นไหนกันอีกนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ปุ้ยด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday. Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.